Marlowdi
สวัสดีค่ะทุกคน พี่เดียกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เดียกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอีกแล้ว ญี่ปุ่นอีกแล้ว วันนี้นะคะพี่เดียมาที่ใหม่นะคะ เราอยู่กันที่ซากุระเลาช์นะคะของ Japan Airlines นะคะ คนเงียบมากเลยวันนี้ก็จะไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเช้านะคะ เราลองมา flight เช้าของญี่ปุ่นดูปกติเนี่ยพี่จะมาประมาณตอนเอ่อกลางคืนเนาะแล้วก็นอนบนเครื่องแล้วก็ลงมาเที่ยวต่อเลยแต่หลังๆพอแก่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มเหนื่อยคือเหมือนเที่ยวไม่ไหวเหมือนนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่บนเครื่องบินก็เลยเออเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าไป flight เช้าอยู่บนเครื่องไปถึงญี่ปุ่นประมาณสี่โมงครึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวก็คงไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าจะสบายขึ้นไหมหรือว่าทรหดกว่าเดิมแต่พอเริ่มมาปุ๊บรู้สึกทรหดกว่าเดิมการตื่นเช้าเนี่ยเพราะว่าพอเราบิน flight แปดโมงเนี่ยเราต้องมาถึงแต่ตีห้าครึ่งก็คือเหนื่อยมากจะเป็นลมนะคะก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันนะคะมินิมอลมากเขาบอกว่านะคะอันนี้คือของชื่อดังของ Sakura Lounge นะคะก็คือแกงกะหรี่นะคะเขาบอกว่าถ้ามา Lounge นี้ต้องกินให้ได้นะคะกับเช้าอย่างนี้ก็อเมริกาโน่หนึ่งแก้วช่วงเช้ากินอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะคะไม่เหมือนช่วงเย็นเราจะมาอยู่ตรงนี้กันนะคะเมนูนะคะอันนี้คือ starter นะคะอันนี้น่าจะเป็นหอยเป๋าฮื้อและหน่อไม้คลุกซอสมิโซะผสมใบชิโซะอันนี้เป็นปลามาไดนึ่งนะคะกับเส้นชิโซะโซบะอันนี้เต้าหู้ไข่ราดซอสหอยเชลล์อันนี้ผักตามฤดูกาลในน้ำซุปญี่ปุ่นอันนี้ไข่ม้วนญี่ปุ่นไก่ทอดคลุกน้ำส้มสายชูแล้วก็ปลาลิ้นหมานึ่งไหนปลาลิ้นหมานึ่งวะอันนี้ละมั้งอ๋อใช่อันนี้อันนี้ปลาลิ้นหมาส่วนอันนี้น่ารักมากเลยนะอันนี้เหมือนจะเป็นที่วางตะเกียบอาหารเมนมาแล้วนะคะเป็นสุกิยากินะคะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นข้าวกับซุป ของหวานมาแล้ว พี่เดียมาถึงญี่ปุ่นโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตม.ญี่ปุ่นคนเยอะมาก เยอะมาก ใครจะมาเนี่ยเผื่อเวลาไว้เลยนะ ใครจองพวกแท็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากลงเครื่องหรือว่าลิมูซีนหลังจากลงเครื่องเนี่ย ก็เผื่อเวลาไว้เลยนะคะ ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง อาจจะไม่ชั่วโมงอาจจะไม่เอาไม่อยู่ เพราะว่าพี่ลงแต่สี่โมงนะคะ ห้าโมงยี่สิบเพิ่งได้ออกมาจากตม.แล้วมารับกระเป๋านะคะ ค่อนข้างนานเลยคือคนเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมากตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ คนต่างชาติแล้วก็คนทุกอย่างเลยนะ ก็อาจจะต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะคะ ตอนนี้เรารอรถไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองกัน ในที่สุดก็ได้ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เหนื่อยจัดๆเลย กลับไปพักที่โรงแรมดีกว่า ถึงสักทีนะคะ เหนื่อยมาก การเดินทางตอนเช้าถึงมืดไม่ไม่ใช่ safe zone ของมาโลนะคะ มาคนเดียวนะคะ ก็ต้องกินอาหารที่เคาน์เตอร์นะคะ โอ้ ตายกินไม่หมดแน่นอน หัวจะปวด อันนี้เป็นโรงแรมที่เราอยู่นะคะ กระเป๋าเดินทางของพี่เดียนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ room tour เบาๆ อย่างรวดเร็ว อันนี้คือเตียง อันนี้คือโต๊ะนะคะ ห้องมันกว้างอยู่นะ เอาจริงๆอะ ตอนแรกนึกว่าจะเล็กนะคะ แต่เขาจัดสรรดี จริงๆตรงนี้วางกระเป๋าอ้าอะไรได้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกเหมือนจะมีจัดงานเทศกาลอะไรสักอย่างนะคะ โอ้ย แต่นักท่องเที่ยวที่จะมาที่ดูฮาจิโกะเยอะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ดีใจนะคะ น้องมีเพื่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ชิบูย่ากันแล้วนะคะ ได้กาแฟแล้ว เดี๋ยวเราก็วันนี้อาจจะไปเดินเล่นดูของนะคะ ก็พี่เดียจะมาบอกนะคะว่าเอ่อการนั่ง flight กลางวันเนี่ยไม่ work จริงๆนะคะ เหนื่อยกว่าเดิมอีกค่ะ กลายเป็นนอนตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะ เสียเวลาทั้งวันเลยค่ะ ก็คราวหน้าในในทางของพี่เดียนะ คนอื่นอาจจะชอบนะคะ แต่ในทางของพี่เดียคราวหน้าก็คงมากลางคืน แล้วก็ถึงเช้าเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะคะ อย่างน้อยได้เที่ยวอีกวันหนึ่งเนาะ จุดประสงค์หลักนะคะ เราจะมาซื้ออุปกรณ์ painting ของเรานะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันถูกมากนะคะ พวกทามิยาต่างๆนะคะ นี่เราจะตะเวนร้านทามิยาให้ทั่วเลยนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยนะคะ เราซื้อกลับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นวัตถุไวไฟนะทุกคนระวังนะคะ ห้ามซื้อกลับนะ ชอบความญี่ปุ่นก็ตรงนี้แหละค่ะ ชอบผู้ชายสองดีเหมือนกันนะคะ ช่วงใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปกินยากินิกุกันนะคะ ที่ร้านยากินิกุไลท์เป็นร้านยากินิขอข้ามถนนแป๊บเดี๋ยวโดนรถชน <laughs> เป็นร้านยากินิกุสำหรับ คนเดียวนะคะ วันนี้เพราะว่าพี่เดียมา คือรอบนี้พี่เดียมาโตเกียวทั้งหมดสิบกว่าวัน แต่ว่า สามสี่ วันแรกเนี่ยพี่เดียจะอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าพี่สาวพี่กับแฟนพี่ยังไม่มาเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปกินร้านเนื้อย่างคนเดียวนะคะ มาคนเดียวก็ไม่เป็นไร มีอาหารดีๆกินนะคะ โอเค เจอกันนะคะ ถึงแล้วนะคะร้านนี้นะคะ เอาเซตไหนดีคะ มากินยากินิกุคนเดียวว้าสุดยอดเลย เที่ยวคนเดียวก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มีเมนูหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้พี่เดียสั่งเป็นเซตไว้แล้วพี่เดียคิดว่าน่าจะสั่งเพิ่ม เพราะว่าอยาก อยากกินเพิ่มด้วยนะคะ ในที่สุดก็ได้มากินร้านเนื้อย่างร้านนี้นะคะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะอร่อยแค่เข้ามาได้กลิ่นก็หิวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เซตที่เขาจะมาเสิร์ฟเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะคะ เราก็สั่งแบบจัดเต็มเลยเพราะว่าหิวมากตอนนี้นะคะ กลางวันกินได้ไม่อ้วนนะคะ เดี๋ยวเย็นค่อยกินน้อยๆอ่ะ มาแล้วนะคะ เซตเนื้อย่างที่เราสั่งนะคะ อันนี้ลิ้น อันนี้เนื้อนะคะ โอ้ยดูวากิวอันนี้ดิคะ สวยมากเลยนะลายเนื้อเนี่ย อื้อหือ แล้วก็มีมาพร้อมข้าวกับไอ้นี่นะคะ กับเตาปิ้งย่าง อันนี้เรา สั่งไข่เพิ่มมาจิ้มกับเนื้อนะคะ ไฟมาแล้วนะคะ วิธีจุดไฟนะคะ ต้อง Google Translate นะคะ เขาบอกให้กด A กับ B พร้อมกันนะคะ แล้วก็จะได้ไฟนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปร้านทามิยา คราฟช็อปนะคะ เป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ทามิยา ตอนนี้เราอยู่ที่ชิมบาชินะคะ มาถึงแล้วนะคะ สายทำโมเดลห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วนะคะ ซื้อหมดไปเกือบหมื่นเยนนะ เยนนะ กลับมาอากิฮาบาระอีกแล้วนะคะ แฮปปี้จัดๆเลยเด็กโอตาคุอย่างเรา จะมามันทุกวันเลย นี่นะคะ ตึกต่อไปที่เราจะมานะคะ คือตึกทำทำ hobby shop นะคะ เราจะมาหาซื้อของทำโมเดลกันต่อนะคะ แวะมาซื้อสตรอเบอรี่หน่อยนะคะ อันนี้หรืออันนี้ดีนะ แต่อันนี้ลูกใหญ่กว่า อันนี้ต้องอร่อยแน่เลย เอาอันนี้ดีกว่า เอากล่องสวยๆหน่อย อากาศดีมากเลยนะคะ เดินชมเมือง สวยๆ ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะคะ จริงๆ เมื่อเช้าพี่เดียใส่โค้ทมานะคะ สักพักกลับโรงแรมไปเปลี่ยนค่ะ จะเป็นลม <laughs> อากาศเย็นกำลังสบายนะคะ สิบ สิบหกถึงสิบแปดองศาประมาณนี้เหมือนอยู่ห้องแอร์เย็นๆฉ่ำๆ อ่า เรามากันที่โยโดบายาชิแล้วนะคะ อันนี้สาขาอากิฮาบาระสาขาใหญ่เลย เราจะมาซื้อของเล่นด้วย แล้วก็หาอุปกรณ์เอ็นนะคะ โอ้ยอยากได้จังเลย มีขายไหมเนี่ย ล้มละลายแน่นอนนะคะ อุปกรณ์วาดภาพ ตอนนี้มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหาอะไร light ๆกินหน่อยดีกว่า เพราะว่าเมื่อกลางวันเราจัดหนักด้วยเนื้อย่างกันแล้วนะคะ วันนี้เดินจนน่องปวดเลย ก็คือเดินเยอะมากไปมันทุกสถานีนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูว่าเราซื้ออะไรกันบ้าง ไปกินข้าวกันดีกว่าไป ร้านนี้นะคะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เห็นหน้าตามันยิ้มแป้นๆดี ไปลองดูกันดีกว่า เป็นร้านกดด้วยตู้หยอดเหรียญนะคะ อ่านก็ไม่ออก ได้กี่เซตแล้วเนี่ยคราวเนี้ย มั่วจนได้นะคะ เราเข้ามาแล้วนะคะ เป็นร้านที่ใช้ตู้กดนะคะ รอบนี้หวังว่าจะถูกนะ กดข้าวหน้าแกงกะหรี่อะ ถึงมันจะไม่ไลท์ก็เหอะแต่อยากกิน เฮ้ย สั่งถูกนะคะ ดีใจจุง ไม่มีเนื้อได้อีกร้านร้านนี้หัวจะปวด มีแต่แป้ง อือหือ โดนกันไปจุกๆนะคะ อุปกรณ์การทำโมเดลนี่มันช่างแพงเหลือเกินนะคะ แพงแบบแพงจัดๆ แต่ว่านี่ถือว่าที่นี่ก็ถูกแล้วนะคะ ถ้าที่ไทยนี่แพงกว่านี้อีกมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันที่สามแล้วนะคะ ที่เราอยู่โตเกียวคนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อของต่อที่ขาดขาดไว้ที่เมื่อวานเหมือนซื้อให้เพื่อนๆถามแหละก็อยากได้เพิ่มอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มนะคะ ส่วนช่วงกลางวันเนี่ยเรา plan ว่าอาจจะไปกินเกียวกัตสึโมโตมุระกันนะคะ ร้านที่คิดถึงนะคะ แต่เป็นร้านที่มีแต่เนื้อนะ คนกินหมูกินไม่ได้นะคะ เป็นเนื้ออย่างเดียวเลยเนื้อล้วนนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปกินกันนะคะทุกคน วันนี้คนที่ชิบูย่าเยอะเลยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์และอากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนออกมาเดินเล่น เอาลุคสำหรับฤดูใบไม้ผลินะคะ ชิลๆไปนะคะ มาเที่ยวล็อบหน่อยนะคะ มาดูอุปกรณ์เครื่องเขียน สมุดโน้ตน่ารักน่ารักเต็มเลย ดูสิ อันนี้เป็นคุณเพนกวินนะคะ โพสต์อิทก็น่ารักไปหมด สีสันสดใสนี่ มีลายดอกซากุระด้วย ลายคุณแมว เมื่อวานเขาจัดงานอะไรสักอย่างนะคะ แต่วันนี้นะคะ เข้าถ่ายรูปกับฮาจิโกะได้แล้วนะคะ โอ้ยดีใจจังเลยน้องมีเพื่อนเยอะแล้วเนี่ย ช่วงโควิดไม่มีใครสนใจน้องเลย ก่อนกินข้าวกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะมาเติมพลังด้วย ชานมไข่มุกร้านอร่อยของเรานะคะ ไม่มาไม่ได้นะคะ ร้านกงชานะคะ はい、
ありがとうございます。
はい。
ブラックミルクティーは甘さ少なめパールでお作りしています。
ありがとうございます。ไปกินเนื้อย่าง
ありがとうございます。
ไปกินเนื้อย่างกันดีกว่า อย่าบอกนะว่านี่คือคิวที่จะต่อลงไปเนี่ย โอ้ my god ใช่จริงๆด้วย คิวยาวมากค่ะทุกคน ผ่านไป ห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ เดินมาได้สี่ก้าว ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะคะ รอมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว พนักงานเดินมาบอกว่า อาจจะต้องรออีกสองชั่วโมงนะคะ ร้านที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็ปิด คนเลยเยอะ ฉันก็แบบทำไงได้ กูมาในจุด point of no return แล้ว จะไปกินให้ทุกคนเห็นนะคะ สู้ หลังจากรอมาสองชั่วโมงนะคะ ในที่สุดเราก็ได้เมนูแล้วค่ะ แต่ยังอยู่หน้าร้านนะ อันนี้นะคะคือสั่งชุดเนื้อนะคะ ร่วมกับสามชั้นนะคะ ไอโตโตโระเนี่ย แกรนเกแกรนเต็ดยามเนี่ยอร่อยมากนะคะ มันคือมันยาไมโมะนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราจะเอาเบียร์ด้วยนะคะ with เบียร์นะคะ ก็เพิ่มอีกหกร้อยเยน เราจะกินสองเนื้อเลยแน่นอนนะคะ เราไม่กินเนื้อเดียว เด็กอ้วนอย่างเราต้องกินเนื้อสองชิ้น รอนานขนาดนี้จัดเต็มดีกว่า หลังจากรอไป สองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ เราก็ได้เข้ามากินสักทีนะคะ ปกติไม่เคยรอนานขนาดนี้ วันนี้อดทนมากจริงๆ อยากกิน เพราะเดี๋ยวจะออกจากโตเกียวแล้ว มาแล้วนะคะ สิ่งที่เฝ้ารอ กินอิ่มแล้วนะคะ สบายใจและสบายท้อง สถานที่ต่อไปที่เรามานะคะ คือแอนิเมตนะคะ เราจะมาดูของการ์ตูนกันนะคะ สายแอนิเมะต้องถูกใจสิ่งนี้ มาเล่นกาชานะคะ ชอบตัวนี้มากเลยนะคะ ชื่อเนียนโกะเซนเซ และเราก็ได้ อันนี้มานะคะ เป็นลายสีฟ้าด้านบนสุด น่ารัก มีกระเป๋าด้วย ผู้ชายสองดีนี่มันหล่อจริงๆเลยนะคะ เอาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่สถานีชินจูกุนะคะ หลงค่ะ หาทางขึ้นไม่ได้ อีสถานีนี้ก็คืองงมากๆเลยเนี่ย ไม่รู้ขึ้นทางไหน เดี๋ยวรอไปดูกันดีกว่า เล่นสักนิดจะเป็นไรไปนะคะ หาของเล่นไปให้ดุชชี่กัดนะ ความฟลุกมีอยู่จริงนะคะ เหรียญเดียวได้เลย เอาไปให้ดุชชี่ดีกว่า ดุชชี่น่าจะชอบ ได้อีกตัวแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่โชคดีของพี่เดียจริงๆเลย หนึ่งเหรียญได้ เรียบร้อย เย้ มาแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอคุณหมอตูนนะคะ คุณหมอตูนเป็นคุณหมอที่อธิบายก่อน เดี๋ยวเข้าช่อง Marlowdi คุณหมอตูนเป็นคุณหมา เอ้ย คุณหมอ ไม่ใช่คุณหมา
หมาหมอหมาหมาหมามารักษา
คุณหมอ cardiovascular นะคะ เป็นคุณหมอหลอดเลือด ระบบหลอดเลือดที่เคยไปช่วยที่อุ้มผางด้วยนะคะ
sorry
ไปช่วยมูลนิธิด้วยนะคะคุณหมอ
ระวังสวัสดี
คุณหมอตูนคนสวยจะพามากินเนื้อย่างนะคะ เนื้อย่าง คุณหมอตูนเนี่ยสายเนื้อ ถ้าเข้าไปดูในไอจีนางเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ มีแต่เนื้อนะคะ แบบวัวเดินผ่านคือกระโดดกัด <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกัน คนนี้นะคะ สายแข็งจัดๆนะคะ บอกเลย ลาลานางต้องแพ้
แล้วนามันกระจอก เป็นตัวกระจอก
<laughs> โอ้ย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 
ปิ้งเนื้อยังไม่เลยแล้วนา
ปิ้งเนื้อยังไหม้เลยนะลาลานาตลก <laughs> กว่าจะสั่งได้นะคะ เปิด Google Translate กัน <laughs> ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ คู่ คู่ใจนะคะ คู่ใจของคุณหมอเขานะคะ เปิด Google Translate กับเมนูนะคะ <laughs> เข้าร้านที่มีแต่ภาษาญี่ปุ่นก็เงี้ยแหละค่ะ จะอร่อยแน่นอน แต่ต้องอดทน <laughs> มากับสายเนื้อนะคะ เนื้อเต็มโต๊ะเลยค่ะ เนื้อญี่ปุ่นคือที่สุดนะคะ โอ้โห โอ้โห อืม แค่ดูผ่านกล้องก็น้ำลายไหลแล้วอะ
แต่ที่นี่คืออร่อย แต่ว่าร้านตรงเนี้ยก็คือชินจูกุก็จริง แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ว่ามีสาขานี้
อืม เนื้อนุ่ม
อืมอันนี้ยังแดงอยู่
อืม หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ตูน ไฟมันแรงมากเลย พอมึงหยิบกล้องปุ๊บไฟดับ
กูเกลียดช็อตกูเกลียดช็อตกิน
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน อิ่มอร่อยมากเลย จัดเนื้อเต็มๆทั้งสองมื้อเลยนะคะ เจอกับหมอตูนสนุกมากเลยนะ ก็พอเจอกับหมอตูนก็ได้คุยอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นนะคะ ใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นเครียดกว่าที่คิด <laughs> ตอนแรกคิดอยู่อยากมาใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่แต่สักพักคงเปลี่ยนที่ดีกว่านะคะ ญี่ปุ่นมาเที่ยวอย่างเดียวน่าจะโอเคกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวขอข้ามถนนแป๊บ กลับมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะจบซีรีส์การเที่ยวคนเดียวที่ญี่ปุ่น นะเอ่อคลิปนี้ไว้ที่นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ดาวจะมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคงไปเที่ยวกับพี่ดาวด้วย แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่สนุกสนุกที่ไหนที่ญี่ปุ่นต่อนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะขึ้นเหนือกันไปที่โทโฮคุนะคะ หรือว่าด้านบนไปจนถึงฮอกไกโด แต่เราไม่ไปฮอกไกโดนะ อยู่แค่ภูมิภาคโทโฮคุนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันแล้วก็ไปดูซากุระด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บาย ติดใจพุดดี้ที่ Family Mart มากเลยนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ที่ชอบอันนี้ก็คือแบบ อื้อหือ อันนี้นะคะ ครีมมาก ครีมแบบครีมครีมอะ ครีมไม่ไหวแล้วนะคะ อร่อยนะคะ กินก่อนนอนทุกวันเลย <laughs> เด็กอ้วนแหละ เจอกันคลิปหน้านะคะ